เนาะหวานนะ
กินพี่เนเหรอ
ไม่แต่ไอกระท้อนอะมันเปรี้ยวแต่ตอนนี้มันหวานแล้ว
อ๋อ มันอะหวานแต่ว่า
กระท้อนมันเปรี้ยวอ่ะ
อ่า
อ้อยขม
มา
แต่พี่เนอะหวานนะ
เหรอ
เอ้ย
อ้าสังขยาแน่น
เจ้าคนมีความรัก
อืม
รักเนทนะ
อืม
อ๋อ
เอา
นี่ครับเราพาครูเบียร์มาเก็บดีปีครับ
มีมี นึกว่าดอกไม้สวยๆนะคะ
เอาให้ดูเลย
ของพี่ค่ะพี่น้อง
เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจไม่เคยหลอกใครเสียหลัก คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอนั้นบายจากใจเด็กตายคนนี้นังเด็ดดีกรีเลี้ยงวัวทำร้ายก็ไม่เคยคิด
ใช่เหรอครู
เหนื่อยเหนื่อย
กล้วยอะไรครูกล้วยอะไร
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เอาเนย
แล้ววันนั้นอ่ะ มีคนมีพี่เขาไปหาหนูที่ลานนาแล้วเขาถามหนูว่า
ว่า
รุน หนูเหนื่อยไหมหนูได้ยินว่าหนูเหนื่อยไหมหนูก็บอกหนูไม่เหนื่อยนะคะแต่เขาก็ถามว่าหนูเหนื่อยไหม
<laughs>
ที่แปลว่าหิวหนูเหนื่อยแล้วใช่ไหมหนูก็บอกไม่ค่ะหนูไม่เหนื่อยเลยค่ะอ๋อคนละคำกัน
ใช่ใช่
เหนื่อยหรือ
สรุปสรุปเขาถามหนูว่าหิวไหมแต่หนูบอกไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ครูโดนแกล้งหลายคำมากนะครู
ถ้าหนูกลับไปแล้วไปพูดกับพี่ๆข้างบ้านพี่จอย ที่ที่หนูเรียนมากับพี่ๆเนี่ยหนูโดนเขาด่าแน่นอนเลยแต่ละคำศัพท์
เอาเราแปลว่าอะไร
น่ารักค่ะ
อ่ะ
รุน
น่าลุ้นน่าลุ้น
น่ารุนก็น่ารัก กำลังงงว่า สรุปแล้วคำว่าน่ารักมันใช้คำไหนกันแน่
ก็คืออ้อล้อกับหน้ารุนก็คือน่ารักหมดเลย
อ้าวแล้วอะไรเติบอะคะ
อะไรเติบเอ้า ครูเบียร์
เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจ ไม่เคยหลอกใครให้เสียหลัก คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอนั้นบาย จากใจเด็กตายคนนี้นังเด็ดดีปลีเลี้ยงวัวทำร้ายก็ไม่เคย
ไม่ร้อนเหรอ
หมายถึงผิวไม่เลยค่ะ
น่ารักมากเลยอะครู
หาทำ
ครูต้องใช้กันแดดเยอะๆนะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผงทางธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาตรงมากูเอยิ่งเจ็ดไม่เล้าโอนเหนื่อยแทบตายหัวใจจะวายคอออก อาม่าหรือละมาน้องพีกาโอ้ยไม่สบาย
ใครให้เสียหลัก คอยถนอม
จากลามัวอยู่บอกผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางบันไดถึงเฮาจึงน้อยอยู่บ่เบิ่งส่งแล้วปานเรือดำน้ำเทียบกับปลาคอเฮ็ดอยู่กอซอบันคนเป็นโปลิโอ นาคือขุนสร้างแต่เฮ็ดสันดานคือจังขุนแฟนผู้สาวเจ้าบ่มีหมองสิแลนตั้งแต่ก้าวออกไปจากใจน้อง
หนูค่ะพี่ได้มักหนู
ชัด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 
ได้มักหนู
เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจไม่เคยหลอกใครเสียหลัก คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำ
ว่าทุกใจพี่จังเห็นดังน้องดงมาแต่ไกลน้องเป็นคนที่ไหนนครศรีหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็กระบี่สุราษฎร์ธานีเมื่อหอยเท้าคนชุมพรไม้ละ
อัศจรรย์สละโวยอัศจรรย์สละวามนุษย์เกิดมาบางคนก็บาอัศจรรย์ได้เสพยาบ้านึกว่ายาขยันวันไหนไม่ได้เสพนั่งแบบยันยันพอเมายาบ้า
เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจไม่เคยหลอกใครเสียหลัก คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำ
อันนี้ส่งที่นี่หรือที่นู่น
ที่นู่นครับที่นู่น
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกฉากนึงค่ะ
ไม่เอารถตู้
เอาตรงนี้ไหมหรือว่าตรงไหนอ่ะอ๋อ
ตอนนี้
เดี๋ยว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 แม็กแม็กอยู่ข้างในนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มันดังมาจากไหน
เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุด อีกชุดหนึ่ง ขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วขอบคุณสปอนเซอร์ ปิดกล้องบ้านบ้านใส่ได้ใจ เย้